จะไปไหนกัน
อ่าไปคอนเสิร์ต
ใช่ คอนเสิร์ตรำวงนะคะ ใกล้จะเริ่มฉายแล้ว เรานั่งตรงไหนนะ สวัสดีทุกคน ตอนนี้ก็มีช่อง KunCoffee May นะคะ เย่วันนี้นะคะเราจะไปไหนกัน
อ่าไปคอนเสิร์ต
ใช่ คอนเสิร์ตรำวงนะคะ ก็คือเป็นคอนเสิร์ตที่สองมอเนาะ เป็นมอเกษตรบางเขนแล้วก็มอเราใช่
มบูรพา
มอบูรพาเขามาเหมือนโชว์
ปีกันใช่
ใช่ โชว์ร่วมกัน เดี๋ยวเราจะพาทุกคนมาดูบรรยากาศวันนี้เพราะว่าเป็นการที่เขาเนี่ยจัดในหอประชุมอันใหม่
ขอประชุม
คือแบบจากที่รีโนเวทมาหลายปีวันนี้เราแบบได้มาเปิด
ได้ได้เปิด
งานนี้
มอเกษตรได้เปิดก่อนเลยค่ะ
ใช่ แล้วเราก็ได้ขึ้นครั้งแรกด้วยหอประชุม เดี๋ยวเราไปดูบรรยากาศข้างในกัน แล้วก็บรรยากาศวันนี้ว่าจะเป็นยังไงคะ เดี๋ยวเราไปดูกันเลย
เย้
ได้บัตรมาแล้ว ไปเดี๋ยวเราไปเข้าข้างในกันดีกว่า คนเยอะมากๆตื่นเต้น
เย้ ใช่
ไปกัน
หาถังขยะไม่เจอช่วยด้วย
บรรยากาศ นี่ ตอนนี้นะคะ ใกล้จะเริ่มฉายแล้ว เรานั่งตรงไหนนะ บันไดซ้ายมือ เราต้องขึ้น บันไดไปชั้นบนนะคะ เพราะว่าเรา โซนชั้นบน ไปเมื่อกี้เราพาทุกคนไปดู ชั้นก่อนชั้นบน ไปดูกันว่าจะเป็นยังไง ว้าว ถึงแล้วค่ะทุกคน
ขอไปถ่ายรูปก่อนนะ
สุดยอด ถึงแล้วค่ะทุกคนชั้นบน เดี๋ยวเราให้ดูบรรยากาศนะ
ขอนำทุกท่านเข้าสู่ช่วงเวลา สองวงดนตรีลูกทุ่งอุดมศึกษานัดมาเจอกันที่บางแสนแต่การมาเยือนในครั้งนี้ไม่ใช่การมาเล่นน้ำทะเลหรือนั่งจูจีกันที่ริมทะเลบางแสนแต่ลูกทุ่งสองบางจะมาโยกย้ายถ่ายเสียงสำเนียงลูกทุ่ง พร้อมยังครับ ขอเสียงปรบมือต้อนรับวงดนตรีลูก รวมดาวกระจุยแห่งมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์และวงดนตรีลูกทุ่งแห่งมหาวิทยาลัยบูรพาลูกทุ่งสองตาดาวกระจุยบางเขนเจือนบูรพาบางแสน
สนุกมาก สนุกเกินไป
ใช่
เหนื่อยสุด
ก็คือ ตอนนี้จะห้าโมงแล้ว
ๆม่วนจอยที่สุด
ใช่เพิ่งเพิ่งเลิกงานเมื่อกี้เลย เราก็ได้โชว์ออกสเต็ปไปนิดนึงก็เหนื่อยแต่สนุกมากทุกคนเนี่ยค่ะ ก็เป็นบรรยากาศหลังจบงานนะคะ คือแบบว่าวันนี้เราสนุกกันมากจริงๆเหงื่อ
ใช่
ถ้าก็ ถ้าเขาเรียกว่าอะไรในโอกาสหน้าเนาะถ้าสมมติมีกิจกรรมใช่มีกิจกรรมงานแบบนี้อีกเราก็จะ ถ่ายมาให้ทุกคนดูนะคะ ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด
กดแชร์
อ่ากด subscribe ให้ช่องเราด้วยนะคะ
ใช่
แล้วเจอกันคลิปหน้า บ๊ายบาย